โอเค ได้แล้วนะครับปกติ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ปวดหลัง นั่งนานปวดหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา <coughs> ผมถอดใบนะเนื่องจากว่าลำนี้ โดนฝนมา2 วัน ลำนี้นะครับก็ เท่าที่คุยในแชทก็คือว่าโดรนมันบินแล้วเอียงแล้วมีอาการว่าใบชอบหลุดข้างใดข้างหนึ่งนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้บินเนาะเพราะว่านี่ก็ สองทุ่มครึ่ง ละ ผมจะมาลอง test เจ้าตัว ระบบ safety นะครับระบบ safety นะ <coughs> ของโดรนนะครับ ระบบ safety คืออะไร มีหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ทราบ โดรนถ้าเป็น เขาเรียกว่าถ้ามีระบบ gyro ในตัวนะครับพอเวลาเราจับคว่ำหรือว่าโดรนมีอาการพลิกอันเนี้ยมันจะดับกลางอากาศเลยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวเองเนี่ยดิ่งพสุธาได้แบบเต็มที่นะครับในกรณีที่มันบินนะอันนี้คือจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรยังไงแบบไหนเนาะมันมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้หรือว่ามีหลายๆท่านที่เล่นไปแล้วก็มีอาการแบบแปลกๆนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟัง คือว่าผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งนะครับ โดรนมันมีอาการคืออย่างน้องคนหนึ่งเขาเล่นนะครับเล่นโดรนพอโดรนมันมีอาการว่า ตีลังกาหรือหงายท้องแบบนี้นะครับแล้วระบบ safety ของโดรนนะครับมันไม่ยอมตัดพอมันไม่ยอมตัดปัญหาก็คือ ปกติโดรนมันจะบินลักษณะอย่างนี้มอเตอร์หมุน4ใบมันจะดึงโดรนขึ้นแบบนี้ถูกไหมฮะ แล้วพอมันหงายท้อง ถ้ามอเตอร์มันไม่หยุดหมายความว่ามันจะต้องพาตัวเองดิ่งพสุธาแบบเต็มที่อย่างนี้นะครับอันเนี้ยอันตรายมากเนาะ เมื่อกี้จะมองเห็นว่าชุด gimbal ที่ผม อันนี้มันได้แล้ว <coughs> อันนี้ผมจะสตาร์ทแบบ off GPS นะครับก็คือปุ่มนี้จะต้องโหมดให้มันอยู่โหมดหนึ่งนะเล่นโหมดหนึ่งนะครับกดเราจะเห็นว่า low แบตเตอรี่2ก้อนนะครับเหลืออย่างละ2ขีด กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ โอเคมันจะมาที่ off อันนี้คือเอาไว้เล่นใน indoor นะครับหรือว่าในพื้นที่อับสัญญาณหรือว่าในพื้นที่ที่ไม่สามารถต่อ GPS ได้นะครับสตาร์ทนะครับตัวนี้คือเจ้าตัว SG907 Pro นะผมแค่จะมาลอง ทดสอบให้ดูว่าระบบ safety มันคืออะไรนะครับ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บ กด Take Off จะมองเห็นว่าโดรนบินขึ้น เราจะได้ยินเสียงมอเตอร์ที่มันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหัวทิ่ม มอเตอร์2ลูกหน้าจะได้ยินเสียงนะมันจะทำงานเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับถ้ามันอยู่ในระนาบเดียวกันเสียงมอเตอร์มันจะดังเท่าๆกันสมมุติว่ามันเอียงซ้าย ไอเนี้ยสองลูกเนี้ยเดี๋ยวมันจะดีดตัวเองขึ้นคอยดู เดี๋ยวนะ เห็นนะ พอเอียงขวาสองลูกนี้ทำงานสูงขึ้น นะพอเอียงซ้ายสองลูกนี้ทำงานเยอะขึ้นนะครับ เห็นนะครับ อันนี้คือปกติของโดรนที่มี gimbal นะไอ้และที่มี gyro นะครับ ถ้ากรณีที่มันจับหงาย เห็นไหมฮะ อันนี้คือ safety เขาจะตัดนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับระบบเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับซึ่งมีหลายๆคนเล่นแบบแผลงๆนะครับจะให้โดรนตีลังกามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถตีลังกาได้นะครับถ้ามันมี gyro อยู่นะครับเพราะถ้าตีลังกาหงายท้องเมื่อไหร่ปุ๊บดับกลางอากาศหัวทิ่มมันไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะไม่เหมือนโดรนที่ใช้ระบบ โดรนตัวเล็กที่เป็น Wi-Fi นะครับซึ่งตัวนั้นน่ะ หลักการทำงานของมันคือมันจะตีลังกาเองโดยระบบหรือว่าระบบนะครับที่เราเห็นกันพอกดปุ่มปุ๊บติ๊ก ถ้าเป็นโดรนตัวโน้นนะพอกดปุ่มตุ๊กติ๊กติ๊กตรงนี้นะครับมันจะมีคำสั่งรอพอเราดันจอยไปอย่างนี้ปุ๊บโดรนมันจะมีอาการตีลังกาแบบนี้ หนึ่งรอบนะครับหนึ่ง cycle โดย มันจะเป็นตัวกำหนดเองว่า ถ้ามันหมุนแบบนี้หมายความว่ามอเตอร์ฝั่งเนี้ย จะต้องดับหนึ่งวิ หนึ่งวินะครับ เสี้ยวหนึ่งวิ มันสามารถม้วนตัวเองขึ้นฟึด แล้วก็ ดันกลับมาที่เดิมมันจะเป็น step อย่างนั้นนะครับส่วนพวก GPS แล้วก็พวกที่มีระบบ gimbal มี gyro นะครับพอเราจับหงายเนี่ยมันจะดับเลยนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องไปลองบินดูนะเพราะตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าขาไหนที่มีปัญหาแต่เมื่อกี้คือเฟืองมันถอยมา2ตัวผมก็ตอกอัดเข้าไปแล้วก็หยอดกาวให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันลำนี้โอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
โอเค ได้แล้วนะครับปกติ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม